เออนั่งคุยกันเพิ่นเพิกเรื่องงานมากครับอีกคนหนึ่งนะครับนี่คนหนองคายสวัสดีครับผม สวัสดีครับหนองคายซิตี้อำเภอใดครับ
อยู่พลพิสัยครับ
พลพิสัย
เมืองบั้งไฟพญานาค
เอ้า
เมืองบั้งไฟพญานาค
พลพิสัยคนนั้นไง
อันนั้นโซ่พิสัยครับ
โซ่พิสัยบ่อ๋อเออ
ครับ
ใกล้ๆกันเนี่ย
ครับผมใกล้
หนองคายครับได้เข้าบ้านมาได้เดือนกว่า
ๆครับผม
เดือนกว่าครับ เป็นจังไหนครับคิดว่ารุ่น17เนาะอันเดา
17ครับ
รุ่น17ครับเพิ่นมาใหม่
รอนานอยู่
2 ปีครึ่ง
<laughs>
2 ปีครึ่งครับ
ตอนรอดเอาอย่างเงี้ยนะตอนรอเนี่ย ใจเข้าไปทางอื่นก่อนบ่
มีเพื่อนนั่นอยู่เขาบอกอยู่ว่ากล้าไปว่าเขายิงคงยิงกันอย่างเงี้ย
เออ
ใจแป้วนิดนึง
สงครามพอดีเลยติ
ครับผม
เราคิดสิไปทางอื่นบ่ไปไต้หวันไปญี่ปุ่นเกาหลีจังซี่นะครับ
บอครับเพราะว่าน้องชายมาเห็นอยู่นี่
อ๋อหนองคายอยู่อิสราเอลอยู่แล้วเพิ่น
ครับผมน้องชายอยู่ภาคใต้
ภาคใต้
ครับผม
เออเพิ่นได้เงินดีบ่ครับอยู่หั่น
อ่าพ่อใดครับผมแต่ก็
อ๋อพอได้
บ่ได้ พ่อใดครับแต่ก็บ่ได้ขี้ร้าย
บ่ได้คิดหลายแต่ว่าถามว่าหนักบ่มันก็หนักกว่าไทเฮาเบิดล่ะเนาะ
ครับผม ครับผมอินทผลัม
เพราะอินทผลัม <coughs> น้องชายแท้ๆเลย
ครับน้องชายแท้
น้องชายแท้ๆเลย คือสมัครไว้แล้ว2 ปีก็ต้องรอ
ๆครับผมต้องรอ
2 ปีก็ต้องรอป๊าดครับ รอ 2 ปี
ไป สมัครไว้จนเมียปาครับ
เอาอีนี่
อีหลีครับ
เอาเข้าไปใส่
หลักสูตรอะไรนะชลบุรีบ่
ชลบุรีมาไปสองกับหนึ่ง
ไปสองกับหนึ่ง
ไปสองกับหนึ่งโอ้หลักสูตรบ่
อยู่ในอำป่า
จนหลักสูตรชลบุรี
ผมอยู่บ่อวิน
บวินอ๋อ
ครับผมอยู่บ่อวิน
อื
บางคนก็ไปหนึ่งกับสองกับสามใช่ไหมอันนี้ไป
ม
มาสองกับหนึ่งเลย
สองกับหนึ่งเออ
ไปสองกับหนึ่งครับ
นั่นครับชีวิตครอบครัวเนาะบ่ว่าไผนั่นล่ะเออผมมีลูกมีเต้านำกันตั่ว
ธรรมดา อยู่เด็ก
มีครับ
มีลูกนำกันอีก
ครับผมทำหน้าที่พ่อกับแม่กับพ่อครับ
อ๋อครับ นั่นล่ะเพิ่นมา
แยกย้ายกันไปเติบโต
แยกย้ายกันเติบโต <laughs> นี่ครับคุณปอมียังนี่
เมียลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวเอาอีกครับ อืม
ลูกสาวอยู่มอะไรนะมสาม
รอ มสอง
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 สี่
แล้วอืม คนหนองคายมาจะสองรอ2 ปีพ่อมาถึงวันพ่อมาถึงต้องเรียงลำดับจากว่า มาเนี่ย ได้สัญญากับเคยโพสต์ถามมาว่าผมได้ใช้จังไหนคือในสัญญาแม่นหม้องนี้บ่
โมหูเลยครับ
บ่ฮู้เลยว่ามันนี่แต่สัญญาอยู่นี่แม่นบ่
แต่สัญญาอยู่นี่เลยครับ
ใช่แต่ละจ้างเป็นของประจำ
แต่ไม่รู้เวลาดูในไอ้ Google Map มันไม่โชว์เลย
บ่โชว์
มันไม่ยืนขึ้นอยู่ฝั่งเหนือ
มันขึ้นอยู่ฝั่ง
เมื่อช่วงนี้
เหนือตอนติดทะเล
อ๋อ
GPS อะมันยังไม่ตรง
อ๋อครับ
ช่วงนี้เขายังตัดมั่วอยู่
แต่ว่าจริงๆในสัญญาเนี่ยก็เขียนว่านบ
ครับ
อ๋อเขียนอยู่อ๋อแต่ว่าเวลาค้นหามันไม่ขึ้นเพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้าแกมามันช่วงสงครามเขาจะตัดสัญญาณหนี
ใช่โน ชื่อ
ไปโผล่เลบานอนหมดเลย
เออเออ
โผล่ฝั่งนู้นหมดเลย
อ๋อครับแต่ว่าในสัญญาขึ้นว่านบแต่ก็บ่รู้ว่างานหยังอีก
ครับบ่รู้
บ่ได้โพสต์ในกลุ่มได้ถามบ่
บ่ถามเลยครับเอาวัดดวงเอา
วัดดวงมาเลย
ครับผม
คิดว่าอยากได้งานฟาร์มงัว
ก็บ่คิดครับแต่ว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดว่าขอให้ได้เงิน
มาได้เงินก่อนให้มาก่อนติ
ครับผม
มาฮอดหลายคนบ่เออมาจากสนามบินนะเอามาไล่ลำดับมาเนาะ
มากันสี่คนครับ
สี่คนผู้นั้นก็ลงหม้องหันเจ้าของลงผู้สุดท้ายบ่นี่
แท็กซี่ ไอลงคนที่สอง
ที่สอง
คนที่สอง
ครับผมชุดที่สองชุดที่สามไปอีก30 โล ภาคเหนือเหมือนกัน
30 โลก็ไม่เลยผมไปนู่นเหรอ
มาทาง
เออ
ก็เลยไปทาง
ไอ้ลงแพ็คครับ
ลงแพ็กติ
ครับผม 200 ต่อหนึ่งคนครับ
อืม ได้แต่ก็มีเฟซมีไลน์คุยกันอยู่
ครับมีไลน์มีไอ้คุยกันอยู่
อ๋อหลังจะรู้จากคณะถามก็จะนู่นเลยลงแพ็กกับบ่รู้ขึ้นไปพุ่นก็เมียล่อมโคลานอิหยังขึ้นไปพุ่นบ่ ต้องนั่งอีกมั้ง พอมาลงมีคนลงก่อนเจ้าของบ่ลงรถ
มีครับผู้หนึ่งครับ
เพิ่นได้งานหยังครับ
บ่แน่ใจแต่ว่าเห็นรถไถคล้ายๆเป็นพวกสวน
ลงสวนเออ
ผลไม้ครับ
คือครับนี้เนาะมันเราต้องคุยกันแบบว่าความรู้สึกเนาะเวลานั่งแท็กซี่มาด้วยกัน
ใช่
คนนั้นลงตรงนี้โอ้คนนี้เข้าไปแล้วตัวเองจะได้งานอะไรเนี่ยใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เลยว่าผมจะลงนี่
เออครับนี่แล้วมาถึงกับเจอฟาร์มกับแบบเขามานี่กับโลกนี่คุณพี่ก็พี่ก็ไปต้อนรับ
ครับผม
ใช่ครับ
เออรุ่นพี่ไปต้อนรับอืม
พี่ก็เดินออกมา
โอ้ก็สบายแล้วโชคดีแล้วล่ะเออโชคดีแล้วล่ะ
ครับผม สู้เอาครับมาก
สู้เอา
ครับผม
พ่ออยู่ป่ะครับพ่อคำว่าพ่ออยู่นี่
ดีเลยล่ะครับ
ถามว่าเงินมันก็โอเคแหละระดับเท่าไหร่เราได้เท่าไหร่นะสองคน คนละต่อเดือนครับ
ก็แล้วแต่สมมติว่าผมจะลงงานเยอะผมก็จะได้เยอะกว่า
อืมถึงแปดกว่าไหม
ผมยังบ่เป็นงาน
ไกลแปดกว่าครับ
8,000กว่าอะมาใหม่เพิ่นก็ได้เจ็ดกว่า
เจ็ดกว่าครับ
เจ็ดกว่าอยู่อ๋อ
ยังบ่เป็นงานครับค่อยๆเรียนรู้ไป
เคยเรียนลูกอ้ายแล้วล่ะถามบ่ฮู้จักก็ถามคือว่าล่ะอืมบ่ถามก็บ่เก่งเด้
ครับผม ครับ
ครับ อยู่นำกันก็ให้เกียรติรุ่นพี่เขาตั่วเนาะอืมจั่งสิอยู่นำกันได้
ครับผม
รอลงรถแล้วปึ๊บอ้ายก็มาต้อนรับก็โอ้ก็ดีใจแล้วซั่นติ
ยังบ่ฮู้ครับแต่ใจแป้วๆอยู่
ใจแป้วๆอยู่ติ
มาแต่บ้าน
อืม2 เดือนกับบุ้ยกับ หลังปีใหม่นี่ตั่วนี่มา
ครับ28ครับ28 29วิน
มกรา
ครับมกรา
นั่นครับไม่บินมา
มกราบิน ถึงนี่ 29
29 29
อืม
นายจ้างบอกว่ามาถึงเดือนหนึ่งแล้วจะให้ผมไปพักผม <laughs> ยังไม่ขอไปพัก
อ๋ออยากกลับไปพักเหรอครับ
ยังในคือในจ้างว่าคนใหม่เข้ามา เนี่ยมาอยู่ให้สักครบเดือนหนึ่งถ้าเป็นงานแล้วจะให้ผมไปพักแต่ผมบอกนายจ้างว่ายังไม่อยากกลับไปพัก
อืม อ๋อยังไม่อยากกลับครับ <coughs> มันก็อยู่สองคนอย่างนี้แหละเพราะว่ามันรีดสามไหมตรงนี้รีดสามคาบ
สามคาบ
อืมสามคาบครับ
ก็เราจะส่วนมากก็จะให้ส่วนมากเช้านี่จะให้ตื่นมาให้นมวัวเล็กหรือว่าจะรีบข้าวเย็นผมก็จะรีบคาบเช้ากับคาบเที่ยง
ครับ อืม ครับ
ยังไม่ชำนาญ
ครับเพราะว่าคาบเช้ากับคาบเที่ยงงานมันจะเยอะกว่าจุกจิกกว่า
ศึกษาไป
อ๋อครับ เขาก็มีหน้าที่รีดมีแต่แค่ลูกงัวน้อย
ครับผม
เรื่องฉีดยายังก็เป็นหน้าที่เขา
ไม่เนาะ <laughs> เราเหมือนกันหมดเลย
เขากำลังป้อน
เออใช่มันทำเหมือนกันอืม
เขากำลังสอนให้เราเป็นนี่แหละครับ
ไม่เราไม่ทำแค่ผสม
อืมแค่ผสมนี่นะพี่เราไม่ทำใช่
ผสมเขาว่า กฎหมายบ้านเขามันอย่างนี้เนาะ
ใช่เขาก็จะ
เออเข้าไปแตะบ่ได้
ถ้าพูดถึงเรื่องยาเขาจะบอกว่าเออวัวตัวนี้ปวด ป่วยอย่างนี้นะเราไปเอายาตัวนี้มาฉีดเนี่ยเราก็
อืมครับ
ต้องทำเหมือนเขาทุกอย่างครับ
ครับ อืมอืม
เป็นต้องแบบมาตรฐานต้องมีใบอนุญาตนะไม่มีใบทำไม่ได้
ใช่ใช่แม้แต่ฉีดยาต้องอนุญาตนะบางครั้งอยู่ที่ฟาร์มผมถ่ายคลิปเขาบอกว่าอย่าจะพยายามอย่าคุณอย่าเอาไปลงมากนะ คือมันแบบว่ามันเขาก็มันต้องมีสัตวแพทย์ที่เป็นคนฉีดโดยตรงอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเขา
เออ
อ๋อ
เป็นลูกมืออีกที
เขาเป็นลูกมือให้เขาแต่ว่าคุณอะถ่ายได้นะคุณแต่คุณจะลงบ่อย <laughs> เขาบอก
ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่มีใบประกอบ
ไม่มีใบครับใช่ใช่
เพราะมันทำหลายฟาร์มเนี่ยมันต้องขยายกิจการเนาะต้องจ้างลูกน้องอย่างนี้นะ
อืมอืมใช่ครับ คือบ้านเขาก็ต้องรู้ว่ามันกฎหมายเกี่ยวกับอย่างเงี้ยมันก็นี่เขาว่าโอ้คน
ที่จริง
นายจ้างเนาะผมบอกว่าคนติดตามคุณมันเยอะ คุณถ่ายไปเขาก็หาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อีก นี่ครับ เงินเดือนเดือนแรกได้7,000กว่า คักแต่แล้วเนาะนี่ครับคนหนองคายโซ่พิสัย
โพนพิสัยครับ
โพนพิสัยโพนพิสัยหนองคายครับนี่
ติดริมโขงติดโขงเลยครับ
ติดริมโขงเลยโอ้รอเวลาตั้ง2 ปี พอมาถึงกับสมใจปรารถนาอยู่ดอก
ครับผม
หมองอยู่หมองเซาเพื่อนร่วมงานก็ดีพี่เขาก็ดี
พี่เขาก็ดีพี่เขาก็สอนไม่รู้อะไรก็เดินไปถามแก
เออ ครับ
แกนอนอยู่ก็มาถามแกได้ครับ
จะได้เราอยู่ด้วยกันนะ
<laughs> แต่ว่าก็บ่ได้ไปไสแต่ส่วนมากบ่ได้ออกพื้นที่
ครับผม บ่ค่อยได้ออกมีแต่ฟาร์มข้างล่างครับ
ครับ ก็ไปเล่นไปนำมันที่ละเท่านั้นเนาะเพราะว่าฟาร์มงัวคือว่าแหละครับ
หน้าหนาวต้องไม่ค่อยอยากไปไหนถ้าหน้าร้อนก็มีสังสรรค์อยู่แต่หนาวไม่อยากไปไหน
อืมสังสรรค์
เนี่ย
แต่แถวนี้ก็มีตกปลา มีออกไปหาหมู่หาหยังก็ปกติออกไปได้อยู่ครับแต่ช่วงนี้หน้าหนาวคือว่าล่ะ
ใช่ตกปลามีอะไรให้ชอบตกปลาอะไร
ครับ
ต้องรอตาจี้มาก่อน
<coughs> มักเตะบอลเมื่อล่ะเห็นสนามบอลแต่คนไทยไปเตะเที่ยวไป
บ่เห็นครับ <laughs> ท่านได้ไปไสเลยครับ
เนี่ย อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวคนไทยหลายตัววันศุกร์อีตัน
บ้าน บ้าน ที่เมื่อวานมาแล้วไอ้จุดชมวิวเนี่ย
อ๋อครับอ๋อ
เออหมู่บ้านนั่นแหละ
อ๋อครับ
เออเอานี่ครับบรรยากาศน้องใหม่มันมาถึงครับเอาก็น้องใหม่เอาฝากให้น้องใหม่ฝากเนี่ยฝากผู้กำลังเบิ่งคลิปนี้สนใจอยากมาอิสราเอลนี่เตรียมพร้อมจังไดแน่ไปสมัครอยู่ไสจังไดครับ
เตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจครับผม
เออ
มาแล้วต้องสู้เอาครับ
สู้เอา
ครับผม
เดี๋ยวคันสิไปสมัครสมัครอยู่ไสครับติดตามอยู่ไส
เพจ TIC ครับผม
TIC Thailand
ไทยแลนด์ครับ
ครับหรือกรมแรงงานทั่วประเทศ
ครับผม
ก็ไปสอบถามเขาได้ว่าสิเปิดจังไดมาจังไดเตรียมเอกสารหยังแหน่ ครับส่วนมากอิสราเอลเลือกงานได้บ่
เรียกบ่ได้ครับต้องมาลุ้นดวงเอาครับ
เลือกบ่ได้อีกมาลุ้นเอา
ครับผม
มาลุ้นมาลุ้นเอาครับผมเอาโอเค ขอบคุณทั้ง3ท่านครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ